อยู่บ่หรือบ่สิหลงเจ้า แต่เมื่อคืนซาว่าซั่นหลังจากที่ลงจากรถโดยสารมาส่งฮอดบ้านเลยมีบ่เคยมีบ่นี่โมเมนต์นี่
มีตลอด
นี่ใส่บริการเพิ่นเด้อรถโดยสารอาอาสะพรสวรรณเขต
นั้น
อย่างนิ่มนวลนี่
แค่
ไปแล้วไปแล้วหมวยมวยมันพามาทิมมาเลยสิเมื่อจะได้แล้วมาเนี่ยมีคนมาครับอยู่ป่ะ
มาเลย
ไปเดินถือทำไมอะมันหนัก
ตอนนี้ตื่นตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นเดินแบบกระวนกระวายจักสิย่างไปยังไง
ไปได้มาดิ มาดิไอ้มา
ตื่นเต้นแห้ง
มาฮอดมา มาแบบฉุกละหุกฉุกเฉิน
มาดองบ่
อันนี้ก็ ไอ้าย
อายบ่สำบายดีอ้าย
มาเลยมาเลยสิ
มาดองบ่
บ่ดองไผไอ้าย
อ๋อดองนี้
เอาเลย
แต่งมาเฮิน
บ่ได้ฮู้เด้
มือสิบ
บ่ทันแล้วสิมามาวันสองวันเท่ามื้อเลย
คำนี่แหละ
เอาพาหมู่หมู่มาหมู่มาดินสิ
ไป
เอาเฮ็ดคอนเทนต์
ฮอดแล้วบ่เนี่ยผู้ใดได้น้องชายบ่เนี่ย
หนูเคย
น้องเคย โอ้น้องเคยต้องถือหลาย
อ่าคือนี่
ๆสี่ไม้สี่มือแล้วเนี่ย
นี่แหละ
น้องเคยกับฝ่าวมาถือเอาเบิดอยู่ว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาอีกอยู่เป็นขโยง
นะเอาซ้ำที่ไว้ไปก่อน
เอาสั้นนั่นแหละเอาไป
ที่เหลือให้น้องเพิ่นมาเอา อันนี้ผู้ใดตอนนี้
สวัสดี
น้องน้องสะใภ้บ่เนี่ย
สวัสดีพี่ดาเนี่ย
คนไหนล่ะก็โอ้
ซาลาอันนี้ไอตัวอ้วน
ฮะอันนี้ผู้ใดเนี่ย
คนเล็ก เนี่ย
น้องสาวบ่เนี่ยแนะนำตัวหน่อยจะเป็นไผ
อันสบายดีน้องชื่อแอ
โอ้ น้องแอร์
โดย
เป็นไผ
มันบอกเป็นแต่เป็นทนอก
อ่าเป็นน้อง
เป็นน้องเล่า
เป็นน้องเว้าใจ
จะมีผู้บ่าวแล้วบ่โอ้ยังบ่
หยัง
สวัสดีคุณดาสวัสดีไอ้โบเนี่ย
มีผู้บ่าว สบายดีน้องหล่ะสบายดีมื้อนี้อาจับได้เนี่ยมาฝากมาตอนเนี่ยมื้อเนี่ย
เอาไปเบิดนี่บ่
เอาไว้นั่นเนี่ยของเรา
น้องแอร์อาจับมาดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ อยากให้อาจับอยู่นำโดนๆบ่โอ
โดย
้น้องสาวกับผู้ฮักเด้เห็นไอ้จับเราเราเรานินทาน้องสู่อ้ายฟังอยู่เด้
อ้วนอ้วนเตี้ยไหม
อืม
อ้วนเตี้ยไหม
เพิ่นเอิ้นว่าหุ่นน่าฮักน่าฮักอย่าไปว่าแบบนั้นเด้
หมูน้อยอันนี้หมูน้อย
โอ
ช้างแล้วตอนเนี้ย
้ ความความหวังของของครอบครัวไปแล้วไปเอา
นี่คือ อ่า นี่คือ สิ่งที่คุณดาชอบปรารถนานะดาวอังคาร
นี่คือความหวังของครอบครัว
คุณ คุณกำลังหลุดมาจากดาวดวงจันทร์มาสู่ดาวอังคารนะ
ไปเจ้า คือยังแบบแบกพลานักแน่นแท้ห่อกระโปรงกระเป๋าเนี่ยคือแท้คือสร้างภาพคือแท้ นี่แหละเบาแจ๊บนะเวลารีวิวถนนแหละมื้อนี้มันได้มาเห็นบ้านเกิดของเพิ่นเด้
อืม
นะถ้าท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็คือสิแบบคอมเมนต์แล้วมาเด้อเพราะบ้านเราเป็นเรามีที่หลายแล้วมันนี่เราเรารวยเด้บ่าวแจ๊บเนี่ย
มันทีบ่มีราคาได้จัน
ที่บ่มีราคา
บ่มีราคาได้ทีเด้
ห่วย
เฮาอยากเฮามีแต่เฮาปลูกผักปลูกหญ้ากินได้อยู่
นั่นแหละคือราคาของที
แม่น
คนไหนเนาะพอเนาะ
พอพอคนเสื้อคนแบบหัวงอกสีสีแดงๆนะพอ
อ๋อ
เอออันนั้นก็ลุง แต่เพิ่นก็สิมาว่ะ
ไป
ใน
มีขันพร้อมได้จะได้ซุปมา
หืม
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้แหละ
พอแล้ว
นี่แหละ
สำบายดีพอสำบายดีพอลุง
นี่ อันนี้พ่อ อันนี้พ่ออันนี้ก็ลุง
สำบายดีพอไหมเนี่ยโอ้ลุงสำบายดีเด้อเด้อ
อันนี้ก็น้า อันนี้ก็
ถ่ายรูปไว้เด้อเด้อ
คุณดาพ่อ หมูเฮา
อยากเห็นอยากมาเล่นเนี่ยเด้เนี่ย
หมู เออ
ให้เพิ่นเล่าสู่ฟัง
ถ้าที่ที่ที่มันยกมือไหว้กลับก็คือ มันมันไม่เคย
ประเพณีโอ้มันบ่เคยชิน
ไม่ ไม่ชินนะเนี่ยอย่างที่เคยพูดให้ฟังนะ
อ่าเป็นตาอยู่อยู่เนาะบ้านกันอบอุ่น
อีแม่ไปใช้อีแม่อีแม่ได้สะ
นั่นแหละ
อืม
คือเขาลูกกิน เอานั่งนั่งนั่ง
มานั่งนั่งนั่ง
เชิญนะคุณดา
น้องแอร์เดี๋ยวบ่ไปโรงเรียนบ่หรือว่าอยู่ตอนทับอ้าย
อันนี้คุณดาแม่
วันนี้อันนั้น
เอาแม่สำบายดี
อันนี้แม่
เออสบายดี
เห็นตัวจริงแล้วลิ้นแต่เสียง
โอ้นี่ รุ่นใหม่หน่อย
มือสองอยู่
รุ่นใหม่หน่อยก็กล้าไหว้คือ
เช่นน้องแอร์
อันนั้นเพิ่น
นี่แนวตอนอาจจะเพิ่นสั่งมาน้ำแข็งเปื่อยไปแล้ว
เปื่อยไปแล้ว
เอาพี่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 ดาหน้าก่อนครับ
อ่านั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวพามาลูก
เอา
เอามือแล้ว
ช็อกโกแลตเจาะมากเลยอาจารย์
ในกระเป๋าข้างหลัง
อ๋อ
นี่
เอาไปทานเขากินได้โจ้
อันนี้นะโบราณ เอาสบู่กันมากกันอันนี้นะโบราณโบราณกระไดว่าสมมติ
เข้าไปทานแล้วกิน
อันนี้มาฮะเป็นดอกฟ้าของเอ
นี่
กินรถเขาจะเอา
เอาน้องเอ
ของพิดา ไอ้ล่าของพิดานั่นเองของพิดาไอ้ล่าขอบคุณของคุณพิดา
ขอบคุณค่ะพี่ดา
โอ้ คืออหยังล่ะน้องอะ
ทำไมเดี๋ยวเข้าข้างในกันไหมมันจะเย็นหน่อยนะ
ข้างหลังข้างหลังนี่ธรรมชาติที่เย็น
เอาเอา อีลาเอาเอาปลั๊กเอามาพัดลมใส่พัดลมเดี๋ยวมามาเปิดดิ
ยังลมเย็นดีแล้ว
เนาะ
นี่ก็จะจะดีใจว่าจะมาเยี่ยมบ้านอย่างนี้ก็จะ อันนี้มันยังตัวเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นชิ้นควายไหมเนี่ยเป็นมาบูดเลยมาจังเนี่ยเน่าเลยมาจังเนี่ย
โอ้
เอา
โอ้เพิ่นพอเพราะพอใจเพิ่นว่าพ่อเพิ่นมักมักองุ่นมักแลกแซงนี่
ชิ้นควาย
หมดร่างยากกินหมดท่ายาก
<laughs>
พูดจะกุลวัฒน์เลย
อันนี้มันยังตัวเนี่ย
อันนี้เป็นอ่าทุเรียนเมืองจันทร์
โอ้ทุเรียนเมืองจันทน์
ของคุณจ้า
มึงคอมากเลย
มานี่
นี่นะไอ้ได้
ให้น้องแอมาเบิ่งเนี่ยแม่นทุเรียนบ่เนี่ย
ค่อย เปิดเลยตั้งเปิดเลย
ไอ้ดาได้กินนี่อีกทุเรียนเนี่ย
อะไรเยอะ
น้องแอร์อะ
ลุง ลุงเคยไปอยู่เยอรมันเหมือนบ่
ลุงเด
มาจากเยอรมันนะนี่
โอ้เฮ้ยน้องแอร์พัดลมนี่เฮ็ดเป็นบ่
อยู่อยู่ลุงอยู่เมืองหยังเกาะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
เยอรมันอ่ะ
เฮ็ดอะไร
โอ้ตะคะตะสมัยพุ่นนะตะเยอรมันตะวันออกตะวันตกพุ่นนะโอ้เคยไปอยู่เยอรมันเหมือนกันนะเนี่ย
มื้อนี้น้องแอร์ตั้งใจพักโรงเรียนแม่นบ่มาท่ารับรับตอนอ้ายแจ๊บ
มาจะไม่นั่งนั่งเลย
แม่นบ่น้อง
โดยนั่นแหละโดย
จะนอน
โอ้
ไปยืนเหรอ
นั่งนะนั่งตั้งนะ
เอานั่งอ้ายพอนั่ง
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
เฮ็ดอะไรเนี่ยอาย
อ่ะอันนะเฮ้ยไปซับแต่แม่ปีไก่นะ
ฮะ เสียบเลยล่ะเสียบปลั๊กเปิดแบบนี้ครับ
ใช้ซับปีไก่
เออ
เอ๊เย็นบ่
ทันได้ถือ
นี่เอาไปพูดนี่ตะกุ
โอ้
เล่นเลย
โอ
โอ้
้
เอาไว้นี่แหละ
สินค้าไทย
ไม่เอากันแล้วนะ
มามานั่งมานั่งมานั่ง
ป้าไม่เอาแล้วนะ
เฮ้อเอาปีไก่พ่อแม่นอยู่ไหนอยู่บ่แล้วเอาปีไก่
ตอนนั้นแม่นตอนนั้นมันแม่นเฮือนครัวบ่
มันก็
เฮือโค
ภาพภาพนะโบ
ฮะภาพแบบไหนเจ้าคือสิขายหน้าเจ้าของแท้
มันนำเสนอแต่ความเป็นจริง
โอ้
นะใช่ไหม
ตอนนี้เจ้าเจ้า โอ้อันนี้เฮือนครัวเฮือนเฮือนครัวมีหนึ่งเขาอยู่บ่เบิ่งกันดิล่ะ
มีหนึ่งเขามีเห็ดกับเขาอยู่ในหันนะ
เออ
ทุกอย่างก็อยู่ในหัน
อันนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นบ่าวแจ๊บเด้นี่
เป็นครอบครัวใหญ่เนาะแต่ว่าบ้านน้อย
อืม
ครอบครัวใหญ่แต่บ้านเล็ก
มันน้ำตาไหลเลยนะเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะเนี่ย อ๋อคลาสสิกดีเนาะอืมสิ่งที่ต้องมีคือเครื่องครัว
สวยเหรอ ต้องมีครัว
ไม่แต่งกิน
ใช่ อันนี้คือวิถีชีวิต
พาไปเบิ่งหน่อยดิ
ที่ที่ย้อนไปเมื่อ
ไปพาไปเบิ่งแหน่จะ
ห้าหกสี่บาโบคือตอนนี้บอแจ๊บจะพาทัวร์บ้านบอแจ๊บบ้านหลังเล็ก ๆ ที่เกิดจากเขาเรียกอะไร พ่อเป็นคนสร้างเนาะ
อ่า ขึ้นไป
มันอาจจะเล็ก
อันนี้ก่อนนี่มีฟืน
มันอาจจะเก่ามันอาจจะโทรมแต่ก็
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งวิธีแต่งกินอ่าน้องแอร์อยู่บ่มาเบิ่งน้องแอร์แต่งกิน
ที่นี่คือ นี่
คนบ่ได้ปอดเกลือไปนี่
โอ้
พี่ดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอีลากเอ่อแกงไอ้
มามา มามามา
แกงหน่อไม้เลยเห็นบอกบอกไงมา
โอ้อันนี้ปิ้งไก่
แกงเฮ็ดแกงเฮ็ดปิ้งไก่เซโน่เลยนะปง
พอดีนางเอามันมันกับซีหกหกแน่เพราะว่าเขา
มามาโอ้ อันนี้จะเป็นนี่นี่นี่
บ่
เตรียมที่จัดงานเด้
โอ้
ฮะบ่
แม่น
อีลาเทียน
เอาวันที่หกนี่เด้
เตาฟืน
วันที่หกไม้บ่ได้อยู่แล้วบางอันก็มาแค่บริบูฮูเนาะบางอัน
ครัว ทำกับข้าว
เป็นหยัง
เต็มเต็มโต
โอ้ อันนี้เป็นแนวกินเนาะ
เมา
เลย
นี่คนเนี่ยเห็นยังเนี่ย
ซับปิ้งไก่กันเนาะทางนี้
ฮะ
อืม
มา อันนี้ผู้สาวเด้อ FC คนไทยสนใจก็ทักทายทางลุงแจ๊บกันแล้วกันเนาะ จะเห็นยังลองลาเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยไอ้อ้วน
ฮะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย โอ้
โดย
แม่สีเฮือน สีบ้านสีเฮือน
เห็นมันอ้วนๆมันจะขยันมันก็ขยันนะ
ว่า
โอ้แต่มันอยากให้มันก็ให้นะนี่
อ๋อ
โอ้ย ออกกล้องเลยอายเสียว่าเท่า
โอ้
อ่า คนเบิ่งเป็นแสนมาได้ไรนี่ มันไปไปละให้ละให้พี่โบไทยเด้อ
อ๋อ
เว้เฮากะเศร้าแต่หึงแล้ว
เจ้าว่าให้นะ
เออ
เวลาเจ้าให้หรือว่า
มื้อนี้ไปโรงเรียนอยู่บ่
เศร้าแต่หึงเอามือวันเสาร์
วันเสาร์
โดย
ปกติแล้วมีมีหม้องเล่นอยู่บ่แถวนี้
บ่มี
มีน้ำสร้างน้ำหยังบ่
น้ำซังมี
ไปตักน้ำสร้างกับเด้อมื้ออื่นเด้อมื้อแลงไปตักน้ำสร้าง
อะ
เนาะ
ได้
ใจน้องลาอีหลาพาไปตักน้ำสร้างนะมื้อแลงวันนี้แขกมาเฮือน
ตักเป็นไหมล่ะ
น้องแอร์
เป็น
กะแต่งแนวกิน
ยังยังตักอยู่บนสั่งโอ้ตัดตอนไหนกูงงเนี่ย
เป็น ฮะ
ตัดถึงเติบแล้วได้สองเดือน
ตัดตอนไหน
หลังจากที่เรากินข้าวแล้ว สัญญากันเด้อไปตักน้ำสางเนาะน้องแอร์
โดยนะมา
โดยโดย
เอ้ยเฮาสิได้ไปตักน้ำสาง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่านี่คือผู้ไทยบ่
โดยผู้ไทย
อันนี้ผู้ไทยเนาะผู้ไทยนี่มีจักผู้ไทยล่ะ
ผู้ไทยมันก็ที่ว่าจังใดนะมันก็มีแบบผู้ไทยแต่ละบ้านมันสิบ่คือกันอย่างเช่นบ้านแม่
โอ้
บ้านของแม่เลยหันกะเซียนอุ้ยโอ้ยยะ บ้านแม่เฮาเองก็สิเป็นบ้านมีกับผู้ไทยอีกแบบหนึง
อ๋อบอกอีกแบบหนึ่ง
โดยก็สิเว้าบ่คือกันกับซุเฮาเว้าหันน่ะ
ผู้ชายเยินๆแหละ
อย่างเช่นเสื้อขาวเนาะใช่เอิ้นไข่แม่เอิ้นเสื้อฮาวแบบนี้นะ
เสื้อขาวจั่งซี้บ่
โดยบ้านเฮาเอิ้นเสื้อขาว
เสื้อขาว
เสื้อขาวโดยผู้ไทยสิเอิ้นเสื้อขาวแต่กับแม่สิเอิ้นว่าเสื้อฮาวแบบนี้นะ
เสื้อฮาว
โดย
อืมแต่ความหมายคือเสื้อขาวเนาะ
ผู้ไทยก็จะบ่คือกัน โดยความหมายก็คือเสื้อขาวคือกัน
จั่งซั้น
โดย
อืมอยู่บ้านก็มีความสุขแบบอีกแบบเนาะ
โดยอยู่บ้านก็มีความสุขแบบ
ความสุขก็สิบ่คือกัน
บ้านๆเฮานี่แหละ
เออเฮ็ดนามื้อใดนี่ฝนบ่ทันมาบ่
โดยผลผ่านมาแต่ว่าหลังจากอันแล้วงานนี่ก็สิเตรียมลงวางก้าเลย
เตรียมลงหว่านกล้า
โดย
อาชีพหลักๆคือเฮ็ดไร่สวนเฮ็ดนา
โดย
<sighs> สิไปท่าข้างล่างเด้อบัดทีนี้
โดย
ได้เห็นขี้ไฟนะ
หาผักเข้าลมนี่ซะเนาะ
เออ
ไปครับเอามาให้คุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาบวงให้เอาก่อนนะ
อันนี้ข้าวพาข้าวเด้เพิ่นจะยกพาข้าวไปสู่กิน
เอาแล้วที่ข้าน้อยไปยังเอาไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยไม่ต้องได้เดี๋ยวเออไปทางไหนกัน
เรากินมามามาลูกกินมาบอกแก้วลูกกินมาเนี่ยบอกแก้วเด้อกินตัวไหนกินตัวนั้นบ่ตัวนี้บ่กินบ่
กินข้าวนำกันเด้อ
ใช้ปีเทศได้.